สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง MoonStar Channel วันนี้เราก็จะนำเหรียญนะคะสองบาท มาให้ได้ชมกันนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะคะ เป็นเหรียญหนึ่งร้อยปีโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เมื่อวันที่ห้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ประเทศไทยนะคะ ด้านหน้าจะมีพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ และก็มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า คู่กันในเหรียญสองบาทนะคะ แต่ส่วนด้านหลังจะมีตราแผ่นดินนะคะ เป็นโรงเรียนนายร้อยสวยงามมากเลยนะคะ และก็หายากพอสมควรนะคะสำหรับเหรียญเก่าเหรียญนี้หลายปีนะคะจากพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ณ ตอนนี้ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่ากับ สามสิบสี่ ปีนะคะสำหรับเหรียญนี้ สามสิบสี่ ปีนะคะ สามารถเอามาทำกรอบใส่เป็นสร้อยได้อย่างสมศักดิ์ศรีมากเลยนะคะสำหรับเหรียญสองบาทอันนี้นะคะ ดูแล้วสวยงามที่สุดนะคะ จะเป็นเหรียญลักษณะหนานะคะสำหรับเหรียญสองบาทนี้ สภาพผ่านการใช้งานแล้วค่ะ จะมีพศบอกนะคะ ด้านหลังนะคะของตราแผ่นดิน สวยงามอย่างมากเลยค่ะ ผู้ใดถ้าเกิดพบเจอแล้วก็เก็บไว้นะคะ คุณอาจจะได้ราคาดีก็ได้นะคะ กับนักสะสมนะคะ ที่เขาตามหาเหรียญพศนี้กันนะคะไม่ว่าด้านหน้าและด้านหลังชัดเจนอย่างมากเลยนะคะสำหรับเหรียญสองบาทนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกดแชร์ให้กันและกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปค่ะ กับเรื่องเงินตรา ไม่ว่าจะเป็นเงินไทยและต่างประเทศนะคะ กับช่อง MoonStar Channel สวัสดีค่ะ